ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาหนุ่มเหลือน้อยหน้ามนคนเสี่ยงเนอนะครับ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ผมพูดเสียงไม่เนอแล้ว สมัยที่ผมจัดรายการใหม่ๆเนี่ย ผมพูดเสียงเนอๆเพื่อเป็นจุด จูงใจให้ผู้คนรู้สึกหันมาสนใจ เดี๋ยวนี้ก็เนอมั่งไม่เนอมั่งก็แล้วแต่นะครับอ้าวท่านผู้ฟังครับ ท่านติดตามผลงานทิดบ้วนบางประมาก็เชิญนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ จะมีคลิปเสียงทิดบ้วนชวนคุย ยามเช้ายามเย็น หรือแม้กระทั่งที่ เอ เอ็ม ที่จันทบุรีพิษณุโลก มีท่านได้ฟัง ส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์ตามติดทิดบ้วน เล่าประสบการณ์ชีวิตทิดบ้วนบางประมาฝากไว้ให้ลูกหลานและผู้ที่สนใจก็ได้ฟังกัน นะฮะส่วนถ้ามองเห็นตัว นะสดๆกันก็ทาง Facebook ก็ทาง Facebook ก็จันทร์พุธศุกร์ แล้วก็เอาไปออก YouTube ด้วย นะครับ วันจันทร์วันศุกร์ก็ทุ่มครึ่ง วันพุธก็หนึ่งทุ่ม วันเสาร์วันอาทิตย์ตีห้าครึ่งถึงหกโมง ก็ติดตามชมทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบ นี่ก็ท่านก็ติดตามได้ ทีนี้ท่านจะแนะนำรายการท่านจะส่งรูปมาโชว์ท่านจะส่งรูป มาถามปัญหาที่มีอาการผิดปกติไป หรือจะ อะไรก็แล้วแต่ รวมไปจนถึงติดต่อโฆษณา ก็ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด แปด หนึ่ง ถ้าไม่จำเป็นจริงๆพยายามอย่าโทรนะฮะแต่ว่าถ้ามันเร่งด่วนมากก็โทรศัพท์ได้ นะครับแต่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็พยายามใช้ ไอ ดี ไลน์ เป็นหลักใหญ่นะครับ เพราะว่าผมมีทีมงานน้อย นะฮะทีมงานของเราก็จะได้แวะเวียนมาดู ระยะนี้เรากำลังคุยกันเรื่อง เที่ยวไทยไปกับทิดบ้วน แน่นอนที่สุด ไปกับผม ผมเห็นต้นไม้ผมเห็นอะไรอะไรผมก็มาแนะนำ ให้ท่านได้รับรู้รับทราบกันไปตามเส้นทางและที่ผมไปเจอไปเจอ นะครับ เอ่อ เวลาที่เราไป เที่ยว อย่างผมไป ตอนที่แล้วก็ไปพูดถึงต้นไม้ในโรงแรม นะฮะต้นไม้ที่เขาปลูกเป็นรั้ว ต้นเซียนท้อ แล้วก็ต้นตีนตุ๊กแก่ นะครับท่านก็ไปติดตามฟังนะฮะในตอนที่ ที่สี่ วันนี้เที่ยวไปกับทิดบ้วนตอนที่ห้า เช้ารุ่งขึ้นมาเนี่ยอ๋อยังยังไม่เช้า เอาเอาเอาพูดถึงคุยบรรยากาศในโรงแรมซะก่อน โรงแรมเขาก็มีหลายชั้น ผมก็ไปพักอยู่ชั้นสาม นะฮะแล้วลูกๆเขาก็จัดให้เหมาะเหม็งเลย เป็นห้องพักที่มองลงไป นะก็จะมีสระน้ำ นะครับสวยงาม ลูกๆหลานๆเขาก็ไป ลงเล่นน้ำกัน นะฮะทั้งลูกสาวลูกชาย ลูกเขยลูกสะใภ้ นะแล้วก็ เด็กๆก็หลานผมสองคน นะน้องไทม์น้องเทล นะครับ แล้วก็เล่นน้ำจริงๆเราไม่ใช่ไปเล่นน้ำ แต่เราไปฝึกเด็ก ให้ว่ายน้ำ เด็กรุ่นผมนี่ไม่ต้องฝึก ยืนเล่นน้ำอยู่ริมตลิ่งแม่น้ำท่าจีน นะสำลักน้ำมั่งอะไรบ้าง ไม่ถึงกับตาย นะแต่ที่สุดแล้วก็ว่ายน้ำเป็นเอง นะครับธรรมชาติมันสอนอย่างนั้น แต่เด็กยุคใหม่เนี่ย จะไปเล่นน้ำในแม่น้ำลำคลอง น้ำในแม่น้ำลำคลองเดี๋ยวนี้มันก็ไม่เหมือนสมัยก่อน ขึ้นมาทิ้งพวกคัน นะเพราะว่าสิ่งที่เป็นมลพิษรวมไปจนกระทั่งถึงสิ่งสกปรกอะไรทั้งหลายทั้งปวงคนก็เยอะทิ้งขยะลงแม่น้ำซึ่งก็ไม่รู้ทำไม ถึงเห็นขยะเป็นแม่น้ำไปได้เห็นแม่น้ำเป็นขยะไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เขาจะอาบน้ำเล่นน้ำเขาก็ต้องไปที่ สระน้ำ แล้วก็ก่อนจะลงสระก็ต้องทำความสะอาด แล้วก็หวังว่าจะไม่มีใครปวดฉี่แล้วไม่ยอมขึ้นมาแอบฉี่ในสระยังไงก็ยุ่งละ นะแต่เขาก็มี คลอรีนบำบัดอะไรก็ว่ากันไป เราเป็นปู่เป็นย่า นะมองลงไปก็ เห็นลูกหลานๆเล่นน้ำเล่นท่าเราก็ภูมิใจแต่ที่ผมมาพูดเรื่องนี้ ผมกำลังจะบอกว่าที่จริงเด็ก ก่อนจะจบชั้นประถม ปีที่สี่เนี่ย นะฮะโรงเรียนควรจะมีวิชา อย่างน้อยสองวิชา ถ้าป หนึ่งถึงป สี่นะ คือ วิชาว่ายน้ำ และวิชา ขี่จักรยาน สองอย่างนี่เป็นพื้นฐานสำคัญในอนาคตครับ แต่เขาอาจจะบอกว่าเออไม่ไม่ทำเองไม่ได้หรอกกลัวลูกหลานเขาเกิดเป็นอะไรไปแล้วมันจะจะยุ่งอันนี้อันนี้ก็จริงเหมือนกัน นะฮะ ก็อาจจะเปิดเป็นหลักสูตรพิเศษ สอนกันแบบไม่แพง นะฮะแต่ว่าอยู่ในการควบคุมของผู้ปกครองให้มาเรียนวันเสาร์วันอาทิตย์ นะฮะอันนี้ก็ในทุกจังหวัดตำบลอำเภอเนี่ยควรจะมีครับ นี่ผมยังจำได้สมัยหนึ่งที่ พระท่านบรรหารยังอยู่เนี่ย โรงเรียนตามริมแม่น้ำท่าจีนเนี่ยนะเขามีเป็นสระน้ำเคลื่อนที่ รอบๆก็เป็นที่นั่ง นะตรงกลางก็เป็นสระ ตะเวนไปตามโรงเรียนต่างๆให้โรงเรียนเนี่ยได้ให้เด็กนักเรียนมาหัดเรียนว่ายน้ำกันอันนี้เป็นเรื่องดี นะครับทีนี้การขี่จักรยาน อันนี้มันเป็นพื้นฐานสำคัญ สำหรับเด็กในอนาคต ถ้าถ้าขี่จักรยานเป็น มันก็จะขับมอเตอร์ไซค์เป็น นะครับก็จะขับมอเตอร์ไซค์เป็น นะทีนี้เอาละเราก็รวบรัดตัดความ ว่าเด็กๆเขาก็เล่นน้ำกันพอตกเย็นๆเราก็ไปรับประทานอาหาร ผมไปรับประทานอาหารที่ รู้จักร้านนี้เพราะว่าเมียพาไปกินครั้งแรก นะสมัยก่อนผมไม่มี โอกาสจะไปกินร้านตามร้านอาหารเราผมรู้สึกเสียดายตังค์ เมียก็บอกพี่กินไปเถอะกินไปเถอะ แล้วก็นึกว่าทำกุศลให้กับพนักงานเสิร์ฟเขาจะได้มีคนจ้างเออเราก็ชักจะเห็นด้วย มันในบรรยากาศพิเศษเราก็ไปกิน แล้วผมก็ไปกินที่ครัวชุกกระโดน ไอ้ร้านนี้ก็แปลกนะ ร้านครัวชุกกระโดนเนี่ยเขาอยู่ริมแม่น้ำ นะฮะ ที่กาญจนบุรี นะทางเข้าไปก็ลำบาก ที่จอดรถก็ไม่ค่อยมี แต่ก็จอดกันไปจอดกันมาจนได้ นะแต่ว่าไปงวดนี้ที่ชอบเพราะว่า ไอ้ต้นเล็บมือนางเขาเนี่ย ต้นที่มันอยู่หน้าประตูทางเข้าอ่ะ เอ้ผมว่าไอ้ต้นนี้ สีมันจัดดีนะ สีมันออกแดงชัดเลยนะ นะครับปกติเล็บมือนางนี่เป็นไม้ที่เราปลูกขึ้นซุ้ม เท่าที่ผมสังเกตเองนะ เอ่อมันจะมีฮะบางสายพันธุ์นี่จะสีแดงชัดเลยเหมือนอย่างที่ไอ้หน้าร้านครัวชุกกระโดนที่ผมไปเห็นมาเนี่ย แต่ว่าในบางสายพันธุ์ก็อาจจะออกเป็นสี ชมพูเรื่อยๆแล้วต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเวลาถ้ามันออกมาใหม่ๆเนี่ยดอกมันจะออกขาวๆ แล้วก็อมชมพู แต่ถ้าโดนแดดแรงๆเนี่ยสีมันจะค่อนข้างเข้ม นะฮะแต่ว่ามีบางคนที่เขาเคยปลูกแล้วเขาไม่อยากปลูกเพราะว่า เขาเบื่อหนอน นะฮะเพราะว่าถ้าปล่อยให้มีหนอนระบาดเนี่ยหนอนมันจะชักใยเอาใบมาทำรังอันนี้ถ้าเจอท่านก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับ ท่านก็ตัดแต่งใบให้โกรนเลย ให้เหลือไว้แต่ลำต้นเลย นะแล้วก็รวบรวมเอาหนอนเหนินไข่เคยไปเผาและอย่างเก่งก็แค่สาร คาร์บาริล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไปฉีดพ่น สักทีหนึ่ง นะก็พอเพียงแล้ว นะครับที่ผมแนะนำนั้นเพราะว่ามันเป็นพิษเป็นภัยกับผู้คนน้อยหน่อย นะครับ นั่นก็เป็นต้นไม้ที่ประทับใจ นะแล้วเวลาเข้าไปเนี่ย เนื่องจากว่าผมอาจจะเป็นคนที่ชอบกอไผ่เป็นพิเศษ ขวามือเข้าไปเพราะมันจะมีกอไผ่ เห็นไหมฮะมีกอไผ่อยู่ จริงๆมันก็ค่อนข้างจะแน่นไปนิดนึง นะเขาไม่ค่อยได้สางสางกอ นะแต่ก็สวย ก็เป็นลำที่สวยน่าจะเป็นไผ่เลี้ยงนะถ้าผมจำผิดก็ต้องขออภัยด้วย อ่ะทีนี้จากนั้นไปก็เป็นบรรยากาศ การรับประทานอาหาร ก็แน่นอนใครอยากกินอะไรก็สั่งกันไป แต่ว่า ของปู่ก็คือของผมเนี่ย ก็ต้องเป็นอาหารเฉพาะ เดี๋ยวนี้หมอก็บอกข้าวอย่ากิน แป้งอย่ากินน้ำตาลอย่ากิน นะให้กินเนื้อสัตว์ นะอันนี้หมอคนนี้ก็แนะนำตรงกันข้ามกับคนอื่น กินเนื้อสัตว์เยอะๆกินกินมัน ไขมันสัตว์กินเข้าไป แล้วเดี๋ยวมันจะกลายมาเป็นน้ำตาลไปเองเขาว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็อ้าว ปู่ก็ไม่ค่อยได้กินหรอกส่วนมาก นั่งเห็นลูกหลานเขากินอาหารกันอร่อยอร่อย เราก็มีความสุข นะฮะทีนี้ร้านที่เมืองกาญก็มีเยอะนี่ ถ้าว่างๆก็อุดหนุนดิ นะฮะไปช่วยกันกิน ว่าเด็กเสิร์ฟจะได้มีงานทำ นะส่วนเจ้าของร้านน่ะเขารวยอยู่แล้วล่ะนะก็ไปช่วยๆกันอันนี้เขาเรียกว่า กินอาหารเพื่อชาติ นะฮะทำให้กระแสเงิน มันหมุนเวียน ร้านอร่อยอร่อยเยอะนะ และที่เมืองกาญเนี่ย นอกจาก อาหารในโรงแรมอาหารตามร้านอาหาร อาหารริมชายน้ำเนี่ย เยอะแยะเลย นะผมเองยังจำได้ว่า สมัยหนึ่งตอนหนุ่มๆเคยไปกินอาหารกับ อาจารย์รุ่นพี่ท่านหนึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยนามท่าน ผมก็บอกว่าพี่ ผมเนี่ยทำงานโอ้โหเยอะแยะเหนื่อยน่าดูเลย ทำไม ผมถึงเป็นที่หมั่นไส้ของผู้คนนะ <laughs> และผมก็ไปได้คำตอบดีๆที่ริมแม่น้ำ ที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย ท่านอาจารย์ที่เป็นรุ่นพี่ท่านนี้ท่านบอกว่า มึงทำเยอะไป มึงรู้มากไป เวลามันเข้าประชุม นะฮะ เขาก็บอกว่าใครๆก็เถียงเองไม่ได้ เองก็เถียงชนะตลอดเพราะเองมีข้อมูลมาก และเองก็ขยันทำงาน นะรอบรู้ไปหมด เขาก็บอกว่าเฮ้ย เองก็รู้น้อยๆหน่อย แล้วก็ขยันน้อยๆหน่อย ผมก็เลยค้นพบวิธีทำงานแบบใหม่ นะไม่ค่อยเสนออะไรในที่ประชุม แต่ก่อนจะเข้าประชุมนี่ ถ้าผมเจอใคร ที่ผมคุ้นเคย และเขาชอบนำเสนอในที่ประชุม ผมจะแอบไปเล่าให้เขาฟังก่อน แล้วรอให้เขาเสนอ พอเขาเสนอผมคอยสนับสนุน โอ้ดีเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยก็ไม่ต้องไปขัดแย้งกับใคร นะแล้วก็ แบ่งงานให้คนอื่นทำบ้างไม่ใช่ทำสักคนเดียวหมด เออนี่ก็ไปได้ปรัชญาชีวิตในการทำงานมาที่ ริมแม่น้ำที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยบังเอิญ นะครับบางทีคำพูดของใครต่อใครที่เราเจอเจอเนี่ยนิดเดียวเนี่ยนะ มันเปลี่ยนชีวิตเราไปได้เยอะ นะครับอ้าวคราวนี้พอเช้าวันรุ่งขึ้นครับ คณะของเราก็เดินทาง ก็เป็นรถสองคัน นะส่วนมากลูกหลานหลานสองคนก็จะมานั่ง กระปู กระย่า นะก็เขาก็สนุกสนานตามประสาเด็กก็คุยไปเราฟังเด็กๆเขาคุยอะไรก็ขำๆไปเรื่อย จนกระทั่งถึงสวนสัตว์เปิด ที่จังหวัดกาญจนบุรี นะฮะ ก็เวลาวิ่งออกจากเมืองกาญนะครับ ก็ไปถึงสี่แยก สี่แยกถ้าตรงไปก็ขึ้นไปไซโยก นะฮะถ้ามาจากเมืองกาญก็ ออกจากเมืองกาญแล้วแต่ท่านมาเส้นไหนถ้ามาจากบายพาสตรงไปก็ไปไซโยกท่านต้องเลี้ยวขวา แต่ถ้าเผื่อท่านออกมาจากเมือง ก็วิ่งตรงเลย นะตรงไป แล้วก็จะไปถึงแยก ที่เขาบอกเลี้ยวขวาแยกบ่อพลอย ก็แยกไป นะฮะ เสร็จแล้วแต่ถ้าเผื่อท่านวิ่งเลยไปอีกมันจะถึงลาดหญ้าแล้วถึงจะเลี้ยวขวา แล้วเดี๋ยวถนนมันมาบรรจบกัน นะอ่าพอเจอถนนบรรจบกันก็เลี้ยวขวาอีกหน่อย นะครับ เราก็เห็นว่าเดี๋ยวนี้ถนนหนทางก็ดี มองซ้ายมือ ก็จะเริ่มเห็นป้ายทางเข้าของสวนสัตว์ แวบแรกที่ผมเห็น ก็ตอนแรกก็ยังนึกว่ายังไม่ถึง นะเพราะว่า ชื่อเขาเนี่ย เอ๊จะไม่เอ่ยก็ไม่ได้อันนี้ก็ต้องขออนุญาต เอ่ยชื่อถือเป็นการโฆษณาให้เขาแล้วกันเนาะ นะซาฟารีพาร์ค นะฮะ ก็เห็น จริงหรือเปล่าไม่รู้ลูกเขยบอกว่าเห็นว่าเจ้าของเป็นกำนันหรืออะไรนะผมก็ไม่รู้จัก สมัยหนึ่งที่เขา ไม่ค่อยมีคนไปผมก็ไปนะยุคนั้น แล้วเขาก็กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากโลกของโซเชียลที่เราช่วยกันเนี่ยก็ดีครับ แต่ว่า ผมมีความรู้สึกของผมเองอย่างนี้นะว่า ไอ้ตรงทางเข้าเนี่ย ถ้ามันมีต้นไม้ให้มันเยอะอีกหน่อย นะฮะมันก็จะดูดี เราขับรถเข้าไป พอขับไปปั๊บ คณะของเราก็ไปจอดรถ แล้วก็ถามกันว่าเอาไงดี ตกลงเราจะจอดรถไว้ตรงนี้ แล้วเราไปขึ้นรถ บริการ ของทางสวนสัตว์ นะดีไหมเขาก็จะมีเป็นเหมือนรถบัสเล็กๆนะให้ผู้คนขึ้นไปเสียคนละกี่สตังค์ก็จำไม่ได้แล้ว แล้วก็ออกไปเป็นรอบเขาก็จะพาเข้าไปเที่ยวในกรงสัตว์แต่ที่สุดคณะของเราไปซื้อบัตรซื้อตั๋ว นะเพราะว่าค่าเข้าเด็กราคาหนึ่งผู้ใหญ่ราคาหนึ่ง นะครับก็ ปู่ก็นั่งรอในรถสิครับผมก็นั่งรอในรถ แล้วเขาก็ไปซื้ออาหาร ที่จะเอาไปเลี้ยงสัตว์รู้สึกว่าจะ ถาดละร้อยหรืออะไรประมาณนี้แหละ นะก็เป็นพวกแครอทเป็นอะไรต่ออะไร หลังจากนั้นก็ขับรถเข้าไป ในโซนที่เรียกโซนที่หนึ่ง นะ ก็คือเขาก็จะปล่อยสัตว์เป็นอิสระ แต่สัตว์นั้นจะอยู่ในพื้นที่รั้วรอบขอบชิด แต่ว่า ไม่ได้อยู่ในกรง นะอยู่ในที่กว้างๆนะเข้าไปก็จะเจอ มิตรรัก สัตว์ที่ใกล้ชิดกับคนมากหน่อย ก็คืออะไรครับ กวางครับ นะก็จะเป็นพวกกวาง ปกติ ถ้าในบริเวณเขาเองเนี่ย เขาก็จะมีเป็นศาลาโล่งๆ แล้วก็มีที่ให้อาหาร ซึ่งสัตว์เขาส่วนใหญ่ก็จะกินอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว นะแต่ว่าเวลาเราขับรถเข้าไป สัตว์บางตัวเขาเรียนรู้ที่จะได้กินอาหาร เขาก็จะมา ข้างรถ เราก็เปิดกระจกรถ นะแล้วก็ ยื่น แครอทหรืออาหารให้เขากิน โอ้ยมันก็ยื่นหน้าเข้ามาในรถ <laughs> เอาปู่ก็ถ่ายรูปไปหลานก็ร้องกันวีดวายกระตู้วูเรียกร้องเรียกเจ้ากวางเจ้ากวางเจ้าอะไรต่ออะไรก็สนุกสนานกันไปตามภาษาเด็กๆนะครับ นะเอาเราก็กลัวว่าอาหารที่มาแหมใจหนึ่งก็อยากเลี้ยงเยอะๆแต่ว่าซื้อมาก็ไม่เยอะนะก็กลัวสัตว์ข้างหน้าจะไม่ได้กิน มันก็ทยอยไปเรื่อยนะครับ จากกรงกวาง นะก็เรื่อยไป ทีนี้ในระหว่างรอยต่อกรงต่อกรงเนี่ย เขาจะมีเป็นประตูสองชั้น หมายถึงว่าหลุดจากกรงนี้ พอจะไปเข้าอีกกรงหนึ่ง มันไม่ใช่หลุดจากกรงนี้แล้วเข้าไปเลยไม่ได้ มันจะมีช่องว่าง ประมาณสัก สิบเมตรห้าเมตรกว่าๆนะที่จะ ไปจอดรถรอ แล้วเขาถึงจะเปิดประตูกรงใหม่ คราวนี้ก็ ไม่มีใครกล้าเปิดกระจกกระจกแล้วเพราะว่าเขาจะเขียนป้ายคำเตือนไว้เลยว่าห้ามอกห้ามลงจากรถและห้ามเปิดกระจกรถ เพราะอะไรฮะ เพราะว่ามันเป็นกรงสิงโตครับ นะ <laughs> เห็นสิงโตนอนอยู่เรียกว่าแมวเลยครับนะนอนเสื่องอยู่งั้นนะ นะก็สิงโตตัวผู้ก็แน่นอนที่สุดก็ขนยาวหน่อย ก็ค่อนข้างจะผอมแห้งแรงน้อยสักหน่อย นะครับก็เห็นสิงโต ผ่านจากกรงสิงโต โอ้ก็ไปเห็นกรงเสือดาว นะสวย ลายสวยมากเชียว นะเดินแหมสง่างามเชียว ก็เห็นทั้งเสือดาวเสือดำ อันนี้ก็ สั่งกันนักกันหนาว่าล็อกกระจกรถล็อกกระจกรถนะเพราะว่าบางทีก็ ว่าแค่เสือเดินเฉียดมาข้างๆก็วิดไว้กับตู้วูกันแล้ว นะครับก็ผ่านจากกรงสิงโต กรงเสือ นะแล้วก็หลุดออกไป คราวนี้ก็จะถึงอะไรล่ะครับ ม้าลาย นะก็จะมีม้าลาย มีอูฐ มียีราฟ นะครับโอ้อันนี้ก็เป็นที่สนุกสนานมาก นะเด็กๆก็เรียกเจ้าม้าลายเจ้าม้าลาย เจ้าม้าลายเจ้าอูฐเจ้าอูฐนะหลานบางคนก็นั่งอยู่ในรถก็บอกคุณปู่คุณปู่ผมอยากจะขี่อูฐนี่นะซึ่งเราก็รู้ว่าลงไปขี่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเขาไม่ได้ให้ขี่นะครับก็ต้องอยู่ในรถแล้วก็แค่เปิดกระจก ก็ป้อนอาหาร นะครับ และ ที่ เข้ามาเป็นรถ รถของทางสวนสัตว์เอง ก็จะเป็นรถบัส ส่วนมากไอ้เจ้ายีราฟก็จะไปยื่นคอกันอยู่แถวนั้น เพราะว่าอาหารเขาเยอะ นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนาน ผมเองเนี่ยปกติ เป็นคนที่ไม่ชอบ เห็นสัตว์ ไปถูกกักขัง นะฮะ ไปเห็นสัตว์ อยู่ในสวนสัตว์เปิดแบบนี้ ก็รู้สึกดี เพียงแต่ว่า ที่ยังรู้สึกอยู่หน่อยก็คือว่า มันควรจะมีต้นไม้เยอะกว่านี้ อันนี้ถ้าเผื่อว่าเผอิญ ท่านเจ้าของฟังอยู่ก็ ใครก็ได้ช่วยไปบอกหน่อย คือถ้าต้นไม้ใส่เข้าไปให้มันเยอะ กว่านี้อีกหน่อย ผมว่ามันจะน่าดูกว่านี้ นะคือมันจะดูร่มรื่น แล้วมันจะรู้สึกเหมือนว่าสัตว์ที่อยู่เนี่ย เขาอยู่กันอย่าง เป็นธรรมชาติ มากขึ้น ทีนี้บอกว่ามันปลูกไม่ได้สิเพราะว่าสัตว์มันอยู่ในกรงแล้ว ทำได้ครับ ทำได้ วิธีทำก็คือว่า เราอาจจะต้องปลูกต้นไม้ ใส่ไว้ในเข่ง ในหลัว นะหลัวก็หมายว่าใหญ่กว่าเข่งเนาะ นะปลูกไว้ก่อน นะครับแล้วก็รอให้ต้นมันโต พอต้นมันโต เราก็ ต้นฝน เราก็เอาไปลงปลูก นะไปลงปลูก พอลงปลูก กลัวสัตว์จะมาแทะเล็มกิน ก็อาจจะต้องมีอุปกรณ์ในการล้อมรอบต้น จะเป็นรั้วเหล็ก รั้วยืดหรือจะเป็นลักษณะตะข่าย นะที่จะกันไม่ให้สัตว์เข้ามาใกล้แล้วมาแทะมากิน คือนานไปเนี่ย ต้นมันจะใหญ่มันจะโต แล้วเวลาที่เราขับเข้าไปเที่ยวเนี่ย มันจะมีบรรยากาศ เหมือนว่าเราขับรถเข้าไปในป่าจริงๆ แต่ว่าแนวแนวถนนที่มีอยู่เนี่ยก็คงไว้อะนะ ก็ปลูกเข้าไปเลยครับ วิธีปลูกต้นไม้แบบนี้เนี่ย คือไม่ต้องไปจัดระยะ คือการปลูกป่าเนี่ยนะถ้าเป็นป่าแบบแนวธรรมชาติ ไม่ต้องไปจัดระยะเลยครับ ปลูกเข้าไปทีมั่งห่างมั่ง อะไรก็แล้วแต่ นะตามตามตามความสะดวก คืออันนี้ ผมก็ไม่รู้ข้อจำกัดอะไรนะฮะ ทำให้บริเวณที่เขาแสดงสัตว์เนี่ย บริเวณที่เขาปล่อยสัตว์ มันจึงเป็นลานโล่งๆเตียนๆมันดูแล้วมัน มันก็ยังเหมือนเอาสัตว์มาไว้ในคอกอยู่ดี นะแต่ในทางตรงข้าม ถ้าทำอย่างที่ผมว่า เอาต้นไม้ใหญ่ไปปลูก นะ ถ้าเป็นสัตว์ที่ไม่ดุร้าย อย่างม้าลาย อย่างกวาง หรือจะเป็น อย่างยีราฟ นะเออมันก็ อูฐเอิดอะไรก็แล้วแต่ แต่อูฐอาจจะดูแล้วมันไม่ค่อยเข้าบรรยากาศเพราะอูฐมันอยู่ทะเลทราย ก็ดูตามสภาพของสัตว์ที่อยู่เนี่ย แต่ผมว่าเพิ่มต้นไม้เข้าไปเยอะๆดีแล้วก็ควรจะปลูกไม้โตเร็ว ไม้โตเร็วมีอะไรครับ ไม้โตเร็วก็ เป็นต้นไม้ที่เป็นพืชตระกูลถั่ว ก้ามปู ต้นจำจุลีเนี่ย ใบมันจะร่วงจะหล่นแล้วก็กวาดมาทำปุ๋ยซะ ผสมกับมูลสัตว์ด้วยเป็นปุ๋ยอย่างดี นะขี้เหล็ก นะอย่างเงี้ยก็ปลูกเข้าไป นะฮะแต่ถ้าจะเอาอึดๆทนๆนะที่กว้างๆก็ต้นไทร ใส่เข้าไปเลย นะแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าปลูกป่ามันก็ต้องปลูกให้คละเคล้ากันไป ไม้อย่างพวกกระถิน กระถินเทพา เนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะ ปลูกได้ทีนี้หลักในการปลูกป่าแบบชนิดที่เราไม่ต้องเอาต้นไม้ไปใส่เยอะแยะ เราก็เลือกต้นไม้ที่มัน มีเมล็ด นะฮะแล้วเมล็ด อาจจะหลุดรอดจากสัตว์บางต้นมันก็อาจจะขึ้นมาได้ถ้ามันเยอะ แต่ว่าสัตว์อาจจะกินหมดก็แล้วแต่ นะหรือ เราก็อาจจะปลูกต้นไม้ประเภทที่ มัน ขยายพันธุ์ทางราก พอรากไปถึงไหนมันก็แตกต้นใหม่ขึ้นมานะสาเก นี่ก็เกิดจากรากตะขบเกิดจากราก นะแล้วก็มีนกตะขบถ้าเราปลูกตะขบนกก็จะมาแล้วร้องกันเจียวจ้าวเจียวจ้าวไปหมดนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสนอแนะ จากผู้ไปเยี่ยมชม ลูกค้าที่ไปอุดหนุนก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็โซนที่หนึ่งสมัยก่อนผมไปเนี่ย ก็มีเฉพาะโซนที่หนึ่ง แต่ในปัจจุบัน ออกจากโซนที่หนึ่งมาแล้วโซนที่หนึ่งคือสัตว์อยู่อิสระ ก็จะมาเข้าสู่โซนที่สอง นะครับซึ่งเขามีการแสดงประกอบ นะฮะด้วยนะครับแล้วก็มีหลากหลายซึ่งผมจะเล่าให้ท่านได้ฟังในตอนต่อไปนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบอกต่อไปยังญาติสนิทมิตรสหาย มีข้อแนะนำ คำแนะนำ อยากให้ฟังอยากให้ผมพูดเรื่องอะไร หรืออยากจะถามคำถามอะไร นะฮะ ส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด แปด หนึ่ง อันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมาสี่สิบปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน